สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
สว่างไปค่ะ
ถูกใจร้อนไหมลูก
ร้อน
ร้อนใช่ไหม แม่มีพัดลมอันเล็กๆมาให้หนูด้วย เนี่ย ไม่ต้องใส่ถ่านด้วยนะ เนี่ยเป็นนี่ mini fan เนี่ย mini fan นี่เป็นพัดลม
พัดลมอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยพัดลมอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยมันมีใบพัด
ไม่ใช่พัดลมใหญ่ๆพัดลมเนี้ย
ไม่ใช่ อันนั้นมันพัดลมใหญ่ๆอันนั้นมันต้องเสียบไฟในบ้านไง แต่พัดลมนี้ไม่ต้อง ใช้มือหมุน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 อ่ะเดี๋ยวมาแกะกัน อุ้ยร่วงเลย อ่ะแกะดู อ่ะ
ถ่ายรูปเลย
ฮะ แกะเลยนะลูก หยิบออกมาแล้ว อ่ะ หมุน หมุนเงี้ย แน่ เห็นไหม มันมีลม นั่น หมุนเงี้ย เนี่ย หมุนเงี้ย ถ้ามันร้อนหนูก็หมุนใส่ตัวเองเงี้ย เย็นไหม เย็นไหม <laughs> เย็นไหม เย็นไหม
อันนี้แม่ร้อนไหม
ฮะ
ร้อนไหม
ร้อน มาพัดให้แม่ หมุนสิ หมุน หมุน นี่แม่จะสอน หนูจับไม่ถูกทางมันก็จะหมุนไม่ได้ นี่ จับกันดิ ถ้าหนูจะหมุนให้ตัวเอง หนูก็จับหาเข้าหาตัวเองแล้วหมุน เออ
แม่มั่ง
อ่ะ หมุนมาให้แม่สิ ถ้าจะหมุนให้แม่เหรอ หนูต้องจับข้างนี้ แล้วหมุนให้แม่ เออ เย็นดี เออ เออ เย็นดี <laughs> อ่ะ เออ เย็น แต่มันกลิ่นใบพัดนี่เหม็นหน่อยนะ <laughs> เหม็นพลาสติก อ่ะ เออ มันก็คลายความร้อนได้หน่อยนึงนะ หมุนให้มันต่อเนื่องสิ หมุนให้มันต่อเนื่อง เมื่อยไหม มาแม่พัดให้ โอ้ พัดลมเทอร์โบ พัดให้แม่มา พัดให้แม่มา พัดให้แม่ ก็ข้างนี้สิ หนูต้องจับข้างนี้
ตัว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 
พัดให้แม่ พัดหมุนหมุนเร็วๆสิ เอามา เออ เออ เย็นดี เย็นดี <laughs> หมุนอีกดิ หมุนเนี่ย หมุนอีก อ่ะ หมุนอีก เออ เออ หมุนทางนี้มันไม่เย็นน่ะ มันต้องหมุนมาอีกทางหนึ่งอ่ะลูก เออ เนี่ยแหละ เย็น เออ อ่ะ เออ ดีมาก ดีมาก มันก็ช่วยได้นะ คลายความร้อน
แม่เราเหมือนให้
อ่ะ ถ้าอย่างเงี้ยมันจะไม่เย็น อ่ะหนูลองเต้นสิเดี๋ยวแม่จะทำเอฟเฟกต์แบบ ให้หนูแบบผมปลิวตอนหนูเต้นอ่ะลองดิลองดิเหมือนในทีวีอ่ะ ที่เขาเต้น เอาไปสิ แม่นึกถึงอะไรรู้ไหม นึกถึงหมาเวลามัน นั่งบนรถแล้วมันเปิดกระจกลงมา ใส่ลม แน่ร้อนๆแบบนี้มันก็ช่วยได้นะคะไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องมันนะคะกดติดตามข้างล่างนะคะกดติดตามข้างซ้ายนะคะบ๊ายบาย
เอาแค่อย่างเดียวอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe หนูนะคะ
อย่าลืมกดติดตามแต่ค่ะกดแชร์ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ เอาพัดพัดพัด เย็นดี
เย็นดี ตด
นะ
มันเมื่อกี้ มันหมุนใส่มือหนู
เออใช่แล้วหนูไปจับตรงนั้นมันก็จะหมุนใส่มือหนูอ่ะมันก็จะบาดมือนะมันก็ไม่บาดหรอกมันบางๆ เย็นไหม